มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเลย เออ ดาวพระศุกร์ค่ะคุณ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย พระศุกร์เป็นอะไรอื่นไปไม่ได้ เรื่องการเงินเลยคุณ เงินสุภะ โอ้เรียกได้เลยว่า ยี่สิบสอง ธันวาเป็นต้นไปฉันรู้สึกโอ้ยโล่งแล้วนะ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด อาจจะรู้สึกถึงความหนักบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เออ จ่ายเยอะอ่ะ ช่วงนี้จ่ายเหลือเกินแล้วจ่ายไปบางทีเป็นเรื่องเก่า บางทีเป็นเรื่องก่อน บางทีเป็นเรื่องที่ไฟบังคับ เป็นเรื่องที่มีภาระอยู่แล้ว แต่พอหลังวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ธันวาคุณรู้สึกว่าการเงินของฉันโฟลว์และมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นข่าวดีในเรื่องการเงิน แล้วแถมมีหนำซ้ำได้ตำแหน่งมหาจักรฉันก็มีความอิ่มฟูอิ่มเอมีโชคลาภเล็กๆด้วยนะในเดือนนี้ แล้วอีกขาหนึ่งของพระศุกร์เนี่ยนะเขาเป็นดาวปัตตนิ ปัตตนิสุภะช่วงนี้แล้วก็มีความสุขในเรื่องคู่และบางคนเนี่ยนะลงตัวมากขึ้น อาจจะลงตัวในลักษณะที่ว่าเป็นคู่ชีวิตจริงกันเลยก็ว่าได้ หรือบางคนโสดและก็รู้สึกดี รู้สึกหนทางเส้นนี้ หรือถนนหนทางเส้นนี้ที่ฉันเดินคนเดียว รู้สึกถึงความลงตัว รู้สึกถึงความอิสระภาพที่มันน่าเกิดขึ้นตั้งนานแล้วนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ฉันรู้สึกมีความสุขอะเกิดขึ้นในเรื่องของหัวใจนั่นเอง หรือบางคนตอนเนี้ยเพิ่งได้เจอได้เจอคนใหม่ก็รู้สึกถึงแบบเขาเรียกว่าละมุนมาก ตอนนี้ฉันมีคนคุยไม่เหงาเลยอ่ะ แล้วเขาก็ถูกใจโดนใจฉันมากเลย คือเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่มีคนมาร่วมเดินทางด้วยนั่นเองค่ะ